เฮ้ย ฟังทางนี้ ดวงดาวมันกระซิบมาว่า ปีนี้มันไม่ธรรมดา เพราะมี 6 ราศีที่ดวงปังแบบฉุดไม่อยู่ อยากรู้ใช่ไหมว่าเป็นใคร มาดูกัน อันดับที่ 6 ราศีเมถุน เตรียมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ โอกาสใหม่ๆ รออยู่เพียบ อันดับที่ 5 ราศีกรกฎ ปีแห่งการเริ่มต้นใหม่ ความรักจะเบ่งบาน งานจะรุ่งโรจน์ อันดับที่ 4 ราศีกันย์ เงินทองไหลมาเทมา โชคลาภวิ่งเข้าใส่ อย่าลืมวางแผนการเงินดีๆ นะ อันดับที่ 3 ราศีตุล เสน่ห์แรงเกินต้าน ใครๆ ก็อยากเข้าใกล้ ความสำเร็จรออยู่แค่เอื้อม อันดับที่ 2 ราศีพิจิก พลังอำนาจจะผลักดันให้คุณก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง จัดเต็มไปเลย และอันดับที่ 1 ราศีธนู ดวงดีที่สุดแห่งปี ทำอะไรก็สำเร็จ มีคนคอยสนับสนุน ชีวิตดีดี เฮ้ย ราศีฉันไม่มีอ่ะ ไม่ต้องเสียใจ ดวงมันเปลี่ยนแปลงได้เสมอ สิ่งสำคัญคือการลงมือทำและเชื่อมั่นในตัวเอง ใครที่ดวงดีก็อย่าประมาท ใครที่ดวงไม่ดีก็สู้ต่อไป แล้วเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย